อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องอ่าตัวนี้หน่อยนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่จะรู้นะครับว่าเครื่องนี้นะครับ ที่บอกว่ามันเป็นรุ่นไหนนะ เอ็น เอส เนี่ย ไหนทุกปอกดิโอ้โหรุ่นไหนหาเอ้ยหาตื้อยาก ที เอช ซี เจ็ดห้า อี นะครับ เนี่ยมีเพื่อนคอมเมนต์มาบอกว่าให้ใช้กับรุ่นนี้นะครับปอกลูกแหวนนะครับ นี่นะครับ เอามาแล้วแหมคลิปเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ทำสีเรียบร้อยนะครับก็คือลูกปืนอะไรเขาดีไหม
ยังไม่ทำไม่ค่อย
เออเดี๋ยวจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตัวเนี้ยนะครับ เหมือนเขาแปลงเป็นลูกปืนมานะครับเนี่ย เนี่ยดูรอยเชื่อมนะครับ อืมก็ดูมันยังแน่นดี นี่มีรอยออกด้วยนะครับนี่ ก็ เออยังแน่นดีนะครับลูกปืนนะครับอ่า อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับลูกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวอีเดี๋ยวจะล้างแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ ตัวนี้นี่นะครับรอยเชื่อมโอ้โหแฟะหมดเลย นี่นะครับแหมพยายามจริงนะช่างเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็อะไรตอนนี้มาครบหมดแล้วนะครับแล้วก็ทำสี ถังน่าจะเป็นสีแดงมั้งตอง
อืม
อืม
แดง
ฮะ
แดง
ไม่รู้อ่ะ ก็ออกสีได้ป่าวนั่นน่ะ
ไม่รู้ไง ไม่ได้แย่เลย
ฮะ
ทุกอย่าง
เป็นไง
ดู
หลวม
เหลือง
เอาไปเทียบเลย
โอ้ ใหญ่กว่าหลายด้วยนะ
เยอะเลยไง
ดู
เอาลองปอกได้ป่ะลองดูดิ เออลูกยางหลวมนะครับแหมแถมมาก็มันก็ไปดูเลยลูกยางเนี่ยลองปอกก็ได้ไหม
ได้ เฮ้ย พอดีเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยมันต้องมันต้องมันต้องนั่งกระปอกมันต้องโตกระปอกไอ้น้องลูกยางอ่ะ
ไม่ได้
อ่าเดี๋ยว เอาไปเทียบเลย เหมือนเดิม อันนี้ไปเนี่ย แหมแถมลูกยางมามันก็ใส่ไม่ได้ อย่างว่านะครับของเทียมนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยว สีเดี๋ยวแม่พ่อเขาสั่งไว้สีอะไรจำได้ไหม สีแดงไหมเครื่องเขาเนี่ย
ก็คือเหมือนเดิม
เออสีแดงแล้วกันอ่ะนะครับ สีมานานหลายวันแล้วจำไม่ได้นะครับเอาสีแดงมาแหละ อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเที่ยวลูกยางแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาของอ่าพวก อ่า ที เอส สิบมาลองดูก่อนเพราะว่าอันนี้มันเล็กมากเลยนะครับลูกยางนะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใส่ข้อเหวี่ยงเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ไอ้ตองอย่าลืมล็อกไอ้น็อตนะ น็อตไอ้เฟืองเนี่ย นี่ ถ่ายไว้เยอะอย่าลืม อ่ะนะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอ่า ชุดปั๊มหน่อยนะครับอ่าตัวนี้ อ่าเครื่อง ที เอช นะครับเนี่ย ที เอช คันนี้นะครับ ที เอส นะครับ <laughs> ที เอส ดี เอช อะไรงงไปหมดแล้วผมเนี่ยรุ่นนี้นะครับมันหลายรุ่นเหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับคือลูกปั๊มเดิมมัน มันน่าจะแย่แล้วแหละดูแล้วนะครับ เนี่ยมันหลวมมากเลยนะครับ แล้วก็ปลายมันเริ่มแล้ว เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ลูกปั๊มนะครับ อ่าแล้วก็คันเร่งทองเหลืองนะครับตัวนี้นะครับก็บางคันเนี่ยนะครับอุ้ย มันชอบเยิ้มนะครับน้ำมันมันชอบไหลออกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ คือมันจะมีโอลิงเนี่ยนะครับนี่ดำๆเนี่ย นะครับ มันเอาน้ำมันไม่ค่อยอยู่นะครับก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็วาล์วปั๊มนะครับหรือลิ้นส่งนะครับนี่ สนิมกิน เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ ไอ้ทีเดียวจบเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูของที่จะเปลี่ยนนะครับก็คือ อ่าคันเร่งทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับอ่าบอกไปก่อนนะครับตัวนี้ของแท้นะครับนี่ยันมานะครับ อันนี้ เป็นอ่า ของบอส <coughs> ยี่ห้อบอสนะครับก็คือ ตัวเนี้ย ก็โอเคนะครับใช้ดีนะครับในยี่ห้อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยี่ห้อนี้ใส่นะครับเพราะของแท้มัน มันไม่มีนะครับตัวนี้นะครับผมไม่มีนะครับก็เดี๋ยวใส่ตัวนี้ไปเลย แล้วก็วาล์วปั๊มนะครับ ก็ใช้เป็นยี่ห้อบอสเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเข็มเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับถ้าเข็มมันโอเคก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับก็ นี่นะครับสิ่งที่เปลี่ยนก็คือนี่นะครับแล้วก็มีภายในนะครับ แล้วก็ก๊อกแล้วก็ตัวนี้นะครับกรองปากถังนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ที่ถังนี่นะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ โอ้ฝาก็แย่ อ่ะถ้าฝามันพอจะแน่นก็ใช้ฝาเดิมได้นะครับ แต่ตัวนี้ไส้กรองไม่มีนี่อันตรายนะครับเดี๋ยวพวกเศษพวกอะไรมันลงไปนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ซิลนะครับ อันนี้คือปัญหาแล้วตอนนี้นะครับก็หาบางกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ เพลามันยุบลงไปเกินซิลนะครับคราวนี้มันจะรั่วแล้วก็ซีลก็ไม่แน่นด้วยนะครับ เอามือดันเข้าสบายเลย ก็เดี๋ยวผมจะคว้านนะครับให้มันยุบลงไปอีกนะครับ เพื่อจะให้เพลาแกนมือหมุนมันเลยขึ้นมานะครับ พอเสร็จนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะตีบูทน้ำมันเครื่องนะครับเมื่อกี้เอาลองมาลองแล้วมันคอนเยอะนะครับ เนี่ยนะครับ รอยเขาตีมาแล้วบูทนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ช่างต่อช่างตองมันเกิดอะไรขึ้น หรืออีกแล้ว หรืออะไรทางพวก ปืนดัง อันนะ ว่าแล้วนะ เป็นไง สรุปแล้วต้องเปลี่ยนหมดทั้งเครื่อง ลูกปืนมันน่าจะไปขี้กากนะเวลาหมุนแล้วมันดังนะครับ แต่ทีแรกก็ว่ามันแน่นดีก็เลยจะได้ช่วยประหยัดงบลูกค้านะครับ ไปมาเรื่องงานเข้าอีก ต้องรื้อนะครับ ต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับแล้วเบอร์อะไรก็ไม่รู้ลูกปืนนะครับ โรยเขาแปลงมาด้วยนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับคืนนี้นะครับ ใส่มีเดี๋ยวช่างฟุกไปเคาะมากำนันเปิดร้านให้หน่อย ฮะ
ผมไม่รู้จักเขา
เออ
เขาควักปืนรอ
ลองโทรหากำนันนกดิ อยู่บ้านเปล่า
กำลังนก
ผมบอกอยู่ๆบอกเดี๋ยวก็ตายเลย
เอาอ่านลูกปืน พวกดูดิเอ้ยลูกปืนนี่น่าจะมีว่ะ
ว่าไงเบน
แต่
ไง
เฮ้ยมันมันไม่ได้แต้มไว้ มันหลุดหมดแล้วเนี่ย
ลืมละ อ่ะ
เขาแต้มกันมันยุบไปข้างหน้าไง
นี่ก็อาจจะไปเรื่องเรื่องอะไรอยู่
อ่า เอาเร็ว
เอาไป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 อย่ามัว เดี๋ยวไปแล้วไอ้น้อง เอ้ยนั่นขาดมั้ย ไอ้ซินอะไอ้อะไรวะ
ๆเบนอ่ะ
เออ
ก็เนี่ย
ขาดไหม อ๋อไม่เป็นไร ขาด ไม่ตัดใหม่ ไม่ต้องตัดมันมีของมันจุดน่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาเอาขึ้นเอาขึ้นโนกขึ้นโนก
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นบน
เอียงหน่อยเอียง
มึงอย่าข้อขวางเลย หมุนข้อพวก หมุนอีก เอออย่าไปอัดปีกมันจะแตก เอาลองเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับอันนี้ก็ เป็นหกสามหนึ่งหนึ่งนะครับนี่
มาแล้วของ
นี่นะหกสามหนึ่งหนึ่ง มัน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 คืดนะครับ มันเสียงมันสะเทือนมือนะครับน่าจะไปขี้กากนะครับ อ่ะจะเปลี่ยนเลยนี่ปืนใหม่นะครับ นี่ อ่าเม็ดน้อยเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวกำลังอีกตับหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูที่ที่เสื้อที่อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ เฮ้ยไปขี้กากตรงนี้เนี่ย เอาเดี๋ยวให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ใครใส่มันก็ไม่ดูเลย
ดีนะไม่ใช่ผมอ่ะ
บนหลังเอามือลูบๆดูบ้างซิน้อง ดูเนี่ยนะครับ ขี้กากนะครับ ลูกปืนก่อนโหดูดูแล้วไม่น่าจะมีว่าเบอร์เนี่ย
ใหญ่โตก็เหลือเกิน
บ้านกำนันมีไปปลุกเขาน่ะ
เดี๋ยวพวกมานั่งรอลงมาหาล้าง
เอส เอส สองหนึ่งหนึ่ง
ไม่คุ้นชื่อเลยผม
นี่ครับสองหนึ่งหนึ่ง จบ
เปล่าไม่ได้ไปทำนะบ๊ายบาย
ไปทำเครื่องอื่นต่อ
ลือเครื่อง พอเสร็จเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย ไม่น่าเครื่องนู้นน่ะ ออกเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย
ไอ้อีไอ้ตับนั้นเป็นไงอัดอัดใส่ไปตับก่อนพวก
เพราะว่าเครื่องอะไร
ใส่ไปก่อนเลย ไปได้ ไม่ได้ลุยเครื่องนี้ตัว
นั่นนะอะไรวะ
ก็เดี๋ยวต้องซื้อมาเก็บไว้มั่งแล้วไอ้ไอ้เบอร์เนี้ย
ผมบอกแล้วมันเบรก
หกอะไรวะเมื่อกี้สองหนึ่งหนึ่งไง
ก็ดูมันดูไม่ไม่คุ้นหูเลยสองหนึ่ง
อ่ะนะครับก็ นี่ขออนุญาต อัดลูกปืนแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม
หยดลงไปเป็นหยดเนี่ย
อ่ะนะครับ
มันก็ไม่มีแรงดันขึ้นบน
ก็ <coughs> รู้สึกว่าจะเจอปัญหาใหญ่แล้วนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ จริงๆแล้วนะครับรถรุ่นนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นบูชนะครับ เนี่ยช่วงช่วงลูกเนี่ยมันจะไม่มีลูกปืนพูดง่ายๆครับฝั่งนี้นะครับ ก็คือที่เจอปัญหาคืออะไรนะครับ ก็ คราวนี้เขาเจาะฝังลูกปืนมานะครับ อีกคราวนี้ปัญหาน้ำมันเครื่องนะครับที่ว่ามันจะต้องเข้าตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่ ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่า ข้างในมันมัน มันเขาจะอุดมาหรือไม่อุดเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้สังเกตด้วยที่แรกนะครับ อีกคราวนี้ ผมคายน้ำมันเนี่ยมันออกนะครับมันออกดีนะครับตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้มันไม่มันไม่ไปเลี้ยงวาล์วนะครับ มันไม่ได้ตันนะครับเพราะว่าผมว่าลมไล่แล้วก็คือน้ำมันก็จะพุ่งออกนี่อยู่นะครับแต่มันไม่ลงไปนี่นะครับ มันดันเข้าข้อ นี่นะครับ ดันออกไปตรงนี้นะครับน่าจะออกไปตรงลูกปืนนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับรุ่นนี้นะครับเนี่ยมาดูคันนี้ นี่นะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นลูกปืนนะครับ ฝาเนี่ยมันจะโหนกนะครับสังเกตดูนะครับเมื่อกี้มันแบนนะครับฝานะครับ มันจะมีบูททองเหลืองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าพอน้ำมันฉีดเข้าไปที่บูทนะครับบูทเนี่ยมันจะมีโอลิง มีไอ้บูทมีเนียมไหมมีลองหาบูทมีเนียม ใต้โต๊ะ นี่นี่นี่ มาถือไว้เนี่ยนะครับ ก็คือหลักการมันคือบูชมีเนียมเราเนี่ยนะคล้ายๆกันนะครับหลักการนะครับคือมันจะมีโอลิงสองข้างนะครับเนี่ยนะครับ อันนั้นมันจะฉีดน้ำมันเข้าตรงกลางน้ำมันอัดน้ำมันเข้าตรงนี้นะครับ ไอ้รูๆตรงนี้นะครับมันก็จะไป ส่งไปเข้าข้อข้อมันจะเจาะรูไว้นะครับข้อเหวี่ยงนะครับ นี่นะครับ น้ำมันมันก็จะ คือยังไงอ่ะมันก็จะไม่ไหลแบบพรวดพลาดออกเหมือนไอ้ไอ้อย่างคันเมื่อกี้นะครับ คันเมื่อกี้มันไม่มีตัวนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่า ปล่อยน้ำมันทิ้งเลยแบบไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับทีนี้มันก็ไม่มาเลี้ยงตัวนี้นะครับนี่นะครับเหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับ ผมลองติดไปพักแล้วนะครับก็ยังคายน้ำมันก็ไม่ออกนะครับแต่ว่าคายข้างบนนี่ไหลแรงนะครับ เราต้องลื้อมาดูนะครับดูแล้วนะครับ แล้วก็ กระเดื่องวาล์วแห้งนะครับไม่มีน้ำมันเลี้ยงเลยนะครับ ขนาดติดมาเป็นพักแล้วนะครับ อ่ะ ก็ อธิบายคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้มาได้ยังไงนะครับเครื่องนะครับหรือมันไม่ได้ใช้เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะเครื่องตัวนี้มัน ดูเหมือนจอดมานานนะช่าง
อืม
อืมเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนี่ยดูนะครับ รอยเชื่อมไม่แฟะไปหมดนะครับ ถอดมาตอนอัดลูกปืนเข้าก็ไม่มีบูทใช่ไหม
อืมก็มีอะลูกปืนเข้าเฉยๆเลย
โอ้โห งานใหญ่เลยทีเนี้ยทีเนี้ยไอ้น้องเอ้ย
ปรึกษาเจ้าของ ผมว่าหาฝาข้างแบบเป็นบูทใส่ดีกว่า
หรือ เปลี่ยนฝาข้างใหม่ แล้วก็
ไอ้ฝาข้างมันเปลี่ยนได้จะไปเอารุ่นไหนมาใส่น้อง <laughs> นี่แหละปัญหา
เรื่อยก็เริ่ม
อืม เนี่ยนะครับเฮ้ยเราเปิดฝาหน้าดิ ดูแล้วเดี๋ยวเราเปิดฝาหน้าดูก่อนวิจัยก่อน
ถ้ารื้อออกอุ่นได้ปะ
อ่ะนะครับ คือตอนนี้เครื่องมันติดดีนะครับติดดีอะไรดีหมดนะครับแต่คือปัญหาน้ำมันเครื่องมันไม่ไปเลี้ยงวาล์วนะครับ เฮ้ยคันนี้แหละ
ต้องเอา
อันนี้ใส่วาล์วได้ยัง
ฮะ
ใส่วาล์วไอ้ใส่ มันเลยได้ยัง
ใส่ไปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวดูที่ว่าข้างใน
เฮ้ยน้ำมันจะถึงไหม
ไม่รู้ดิ
สามลิตร
ไม่ถึงแล้ว
ลองดูก่อน
มันน่าจะปิ้นปิ้นพอดีแหละ เพราะเครื่องเข้าไปมันปิ้นพอดีเลย
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลื้ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าไอตอนทำ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาได้คิดถึงเรื่องน้ำมันหรือเปล่านะครับว่าน้ำมันเครื่องมันจะไปยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ
ใช้อยู่ตรงนี้
แต่ก็รอยเชื่อมกันไม้แฟะไปหมดนะครับมันรู้ว่าบอกไม่รู้เนี่ยเชื่อมมาเนี่ย โอ้ย ดูแล้วมันไม่น่าใช้เลยนะครับเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นลูกปืนมันก็ยังมันก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ นี่มันเป็นบูทนะครับแต่กลับไปแปลงเป็นลูกปืนนี่คือปัญหาเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูที่ว่ามันจะออกไงน้ำมัน ค่อยๆแงะเอานะ
โอ้ถึงว่ะ
ถึงใช่ไหมเอาถ่ายออกเลย
สามลิตรอ่ะ วุบถ่าย
ถ่ายมันออกแล้ว เดี๋ยวจะบรรลุไปด้วยกันวันนี้ ทำไมบรรลุกับทะลุอ่ะ
ยันว่า
ฮะ เจอเข้าไปแล้วปวดหัวนะครับแบบนี้นะครับ
หลายวันเนี่ย
แต่ทิ้งไว้ตั้งสองปีก่อน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนฝาข้างรู้ป่ะต๋อง
เนี่ย
เปลี่ยนฝาข้างก็ใช้ไม่ได้เพราะข้อเหวี่ยงมันยาวไม่เท่ากัน
เออ
เนี่ยรุ่นบูทกับรุ่นที่ลูกปืนเนี่ย โอ้เยอะ
เออแล้วมีแต่เสื้อที่ใช้ได้
ถ้าถ้า
อืม
ถ้าเปลี่ยนฝาข้างก็ต้องหาแบบตัวมันอีก
อืม
หายากอีก
อย่าลืมนะฝามันจะโหนกออกมาอีก
อืม
เนี่ยมันจะโหนกไปยังไงอะ
ขายตรงไหนอันนี้
ลูกปืนอยู่เท่าเดิมเนี่ยตะโลกสั้นขนาดเนี้ย
นะไอ้ตัวนี้ชิงล็อกอะข้างหลังอะชิงล็อก
โอ้โห เขาเรียกอะไรนะ
ศาสตราจารย์
เขาเรียกเป็นเขาเรียกเนี่ยเครื่องเนี่ยเป็นอาจารย์เลยเนี่ย
อาจารย์
อาจารย์ใหญ่ <laughs> เออระดับผอเลยนะเนี่ย <laughs> จะบอกให้โอ้โห
เขาเรียกว่าเรียนแพทย์เลย
โอ้โห ทำไปได้อะ เราก็เอะใจแล้วมันนึกถึงที่หลังว่าเอ๊ะมันทำไมน้ำมันเครื่องมันไม่ออก ตีปั๊มน้ำมันเครื่องใหม่ก็ ยังไม่ออกก็ยังงงนะครับปกติผมติดเครื่องนะครับผมจะไม่ดูเกตรงนู้นนะครับผมจะดูตรงนี้นี่ คลายปุ๊บน้ำมันไหลโอเคเลยนะครับ แต่คลายนี่เงียบกิ๊บนะครับมีไม่หยดนึงนะครับที่ไหลมานะครับ
เรื่องล่าง
เดี๋ยวตัดประเก็นไล่รอบเนี้ย หมดประเก็นไปสองชุดแล้ว เป็นไง โอ้ยถ้าใครคิดจะทำก็อย่านะครับ ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ ไอ้พันว่าจะแปลงจากบูทเป็นลูกปืนนะครับ อืมงัดให้ประเก็นขาดเด้อ
อืม
ตัดด้วย
เห็นไหม อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตแงะแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับมาไอ้น้องลุกเดี๋ยวพี่จะอธิบายก่อน น้ำอะไรวะ น้ำรั่วไง
ไม่รู้
เนี่ย
เรียบแล้วก็เรียบร้อยหรือ
หรือน้ำบน
น้ำเต็ม
ฮะ
น้ำเต็มนี่
เฮ้ยมันออกอะไรเงี้ย นอนลมมาเป่าดิ
ถึงถาดแล้ว
อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูฝาก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้มันไหลไหน อันนี้นะครับรูน้ำมันนะครับที่ผมบอกทีแรกนะครับ เนี่ยนะครับที่มันเข้าข้างนะครับ ถามว่า รูน้ำมันเนี่ย เวลาเราแปลงเป็นลูกปืนเนี่ยนะครับ ลูกปืนมันก็จะเข้าไปอยู่ในเบ้านะครับ สวมมันอยู่ในเบ้า แล้วก็ ถ้าปกตินะครับถ้า ถ้ามันอัดน้ำมันเข้าตรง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 ฝั่งเนี้ยนะครับ มาตรงเนี้ยมันต้องมีรูรูที่เข้าจะไปเลี้ยงข้อนะครับเนี่ยนะครับเหมือนคูต้านะครับ แต่อันเนี้ยไม่มีนะครับ ผมพลิกดูแล้วไม่มี ที่คราวเนี้ยเวลาน้ำมันมันฉีดออกมานะครับเนี่ยมันจะมาออกรูนี้นะครับ ถามว่าออกออกมาเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อ่าจะหาว่าเอามาเลี้ยงลูกปืน มันก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าลูกปืนเนี่ยน้ำมันมันวักถึงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้ เวลามันมาออกรูนี้ปุ๊บนะครับแรงดันมันก็จะไม่มีดันไปหาไอ้ตัวนี้ เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอุดนะครับ จะอุดเลยนะครับ ก็ ถามว่าอุดแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันมันจะมาเลี้ยงข้อได้อย่างไรนะครับ อ่ามันจะมีรูมันอยู่นี่นะครับมีอะไรให้ดู นี่นะครับรูนะครับ รูสำหรับเลี้ยงเนี่ยมันจะออกรูนี้นะครับ อ่าดูนะครับเฟืองอยู่ด้านในนะครับ แล้วถามว่า มันจะเอาอะไรมามาฉีดเข้ารูนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู เอาช่างส่องไฟหน่อย ไม่คำไม่ทำอ่ะ นี่เห็นเปล่าเนี่ย เห็นรูไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะพ่นออกรูนี้นะครับ ไอ้ตระกูลพวกเนี้ยนะครับรถนะครับ นี่นี่นี่รูน้อยๆเนี่ยนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ต้องอุด นะครับสรุปแล้วต้องอุด ก็เดี๋ยว ช่างตัดประเก็นใส่เหมือนเดิม เดี๋ยวอุดอุดตัวนี้ เดี๋ยวจะทำที่น็อต ก็คือ
อุดที่น็อต
อ่าอุดที่น็อตน็อตอยู่ไหนอะ เอาน็อตมาตัวนี้
น็อตที่ไหนแล้วในตะกร้านู้นน่ะน่ะตะกร้า
มีไหม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมปิดรูนี้ เห็นไหมเพื่อ เนี่ยนะครับ เวลาเชื่อมปุ๊บนะครับ ไอเนี้ยไอรูตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะออก ทะลุถึงกันได้นะครับ หาไปนี่ได้ผมก็อุดตรงนี้ไม่ให้น้ำมันมาลงที่ข้อนะครับ นี่ แล้วก็ไอเนี้ยขันไว้เหมือนเดิม นะครับ
แล้วข้อ
ฮะ
แล้วข้อ
ฉีดจากรูฝั่งนู้น ไม่เกี่ยวไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าถอดออกมาแล้วชาร์ปก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ช่างตอง เหมือนถาดน้ำจะรั่วอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่มาดูอะไรเนี่ย น้ำมาตั้งไหนเนี่ย ดูดิ ดูมันถาดดิ เห็นไหม รู้รู้นั่นนะนั่นนะขึ้นมาแล้วนน โอ้ยชีวิต เจอกาวสองตันในรอบเนี้ย เอาเดี๋ยวก็ถ่ายน้ำออก อุดกาวเลย อย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้โหชีวิต ช่าง ไม่ต้องซ่อมแล้วมั้ง
ใช่
ไปล้างของเก่าดีกว่า
ใช่
แต่อย่างนี้แล้วก็ เอาโอเค ตัดประเก็นประกอบไปน้อง ทุกอย่างแล้ว เข้าใจแล้วอย่างเงี้ย มันแอมแล้วเดี๋ยวอุดน็อตแป๊บนึงนะครับผม โอ้โหไปตามมดอีก ปวดหัว อ่ะนะครับจะดูดิออกไหม เออออกแล้วนะครับเอ้าล็อกเดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด ไปหาได้มันร้องหน่อยอะ เรียบร้อยดับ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  อ่ะเอาน็อตออกมา น็อตขาด ก็คือสรุปแล้วน้ำมันออกนะครับ
ออกออกดี
อ่ะ
อันนี้ก็ออก
ขาดออกมา กูบอกแล้ว ระวังให้ดีน็อตอ่ะ
ผมขันยังไม่แน่นเลยมั้งเนี่ย
มันออกยังเปล่า
โอ้ขันออกขันออกไม่เป็นไร
จะออกไหมน่ะ ไปไปบงไปเอาน็อตใหม่มา
อืมดีนะไม่ขันออก
ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาตั้งในเรื่องกาวนาแป๊บนึงนะครับ ไอ้นี้ที่หลังนะครับ
มันเป็นสูตร
อ่านะครับไม่จบไม่สิ้นนะครับไอ้เครื่องนี้นะครับ <laughs> หรืออีกแก้ว มันเป็นยังไงวะน่ะช่างตอง โน่น จะไหวไหมเนี่ย เอาไงดีอะ เปลี่ยน
ลองเปลี่ยนเนี่ย
เอาสรุปแล้วนะครับ
เหมือนเดิม
เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่านี่นะครับ มันก่อนนะครับอันนี้มันทำให้รั่วนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยว <laughs> อันนี้มันร้าวนี่เนี่ยมันเป็นรูไปแล้วนะครับนี่ น่าจะทะลุแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ไอ้วงนี้ของมันอยู่กับน้ำนะครับ อ่าของมันอยู่กับน้ำไหนๆก็นั่นแล้วก็เปลี่ยนให้มันดีไปเลยนะครับไหนๆก็ถอดไปสิบกว่ารอบแล้ว
อีกสักรอบมั้ย
อีกสักรอบจะเป็นอะไรไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม ก็นี่ถาดเฮ้ยไอ้นี้ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง ของเดิมใช้ได้เนี่ยของใหม่เนี่ยอันนี้เก็บไว้ก่อนเนอะ เป็น ที เอช แปด น่าจะนะครับ น่าจะใช่นะผมว่ามันก็น่าจะใช่นะครับ ที เอช แปด นะครับ แต่ถาดนี่ก็พันกว่านะครับนี่ พันสามห้าสิบนะครับโอ้ราคาพอได้นะครับ ของทุกอย่างขึ้นหมดนะครับตอนนี้ยกเว้นอ่ะข้าวเปลือก อ่ะโอเคนะครับ ก็ได้ขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งครับผม อ่านะครับ ก็ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ติดเดินเบาได้ก็อยู่ประมาณระดับนี้นะครับ ก็ <coughs> ถือว่าใช้ได้นะครับเฟืองเฟืองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็ยังถือว่าเงียบนะครับระดับนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมได้แก้ระบบน้ำมันใหม่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เอ๊ะจะดับแล้ว <laughs> จะขาดใจแล้วครับติดมาอยู่สักพักนึงแล้วไม่ชั่วโมงแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ เบาแบบนิ่งๆนะครับได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากทำเครื่องนะครับอยากได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ